สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับรายการสาระดีกีฬาดังที่นำเสนอข่าวสารวงการกีฬาและความบันเทิงวาไรตี้แบบครบครันครับใน EP นี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาส่องดูขุมกำลังทีมสีม่วงของเจเจนะครับนุศราต้อมคำที่จะนำทัพนะครับลงสู้ศึกในสัปดาห์ที่2ซึ่งเตรียมนะครับเปิดฉากในวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567 โดยจะพบกับทีมเดลาคูดมีเจียที่สนามกีฬาแอริโซนาเมืองเมซารัฐแอริโซนาเป็นนัดที่1นะครับ ซึ่งจะตรงกับเมืองไทยเรานะครับวันเสาร์ ที่ 12 ตุลาคมเวลา 9:30 น.ส่วนนัดที่2นะครับจะลงแข่งในวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมเวลา 6 น.ตามเวลาประเทศไทย พบกับทีมของอเบอร์ครอมบี้นะครับที่สนามกีฬาแอริโซนาเมืองเมซารัฐแอริโซนาส่วนเกมที่3นะครับเป็นวันอังคารที่ 15 ตุลาคมเวลา 6 น.นะครับพบกับทีมแคฟฟี่ ที่สนามกีฬาแอริโซนาเมืองเมซารัฐแอริโซนาก่อนที่จะทราบขุมกำลังนะครับทีมสีม่วงที่นำทัพโดย เจเจนุศราว่ามีใครบ้าง ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ ทีนี้เรามาดูความสูงน้ำหนักอายุผลงานและสถิติต่างๆของนักกีฬาทีมเจเจนะครับ เราจะเริ่มจากกัปตันทีมครับหมายเลข 13เจเจนุศราต้อมคำเล่นในตำแหน่งเซตเตอร์วันเดือนปีเกิดครับวันที่ 7 เดือน 7 ปี 1985 อายุ 39 ปีความสูง 169 เซนติเมตรน้ำหนัก 57 กิโลกรัมจุดตบครับ 289 เซนติเมตรจุดบล็อก 278 เซนติเมตรถนัดขวาเล่นมาแล้วทั้งหมด 19 สโมสร 142 ทัวร์นาเมนต์นะครับเทิร์นโปรฤดูกาล 2004 ถึง 2005 กับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตโดยในสมัยนั้นนะครับเล่นคู่กับปลื้มจิตถิ่นขาววรรณาบัวแก้ว 5 สโมสรล่าสุดนะครับปี 2018-19 ถึง 2020-21 อยู่กับนครราชสีมาเดอะมอลล์ปี 2020-21 ถึง 2022/23 อยู่กับ Diamond Food ไฟเชฟแอร์ฟอร์ดปี 2021/22 ถึง 2021/22 อยู่กับ Audit Unlimited Pro Volleyball League ของสหรัฐอเมริกาปี 2023/2024 ถึง 2023/2024 อยู่กับซานดิเอโกโมโจ และในฤดูกาลนี้นะครับ 2023/2024 และ 2024/2025 อยู่กับ Elite Unlimited Pro Volleyball League ขุมกำลังต่อไปนะครับหมายเลข 19 มาดีคิงดอนริเชลนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งตัวตบหัวเสาเกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปี 2536 นะครับอายุ 31 ปี สัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับความสูง 183 เซนติเมตรน้ำหนัก 75 กิโลกรัม จุดตบอยู่ที่ 307 เซนติเมตร จุดบล็อก 298 เซนติเมตรเคยร่วมงานกับเจเจนะครับที่สโมสรวอลเลย์บอลอาเซเรบากูประเทศอาเซอร์ไบจัน ในปี 2015 ถึง 2016 เล่นมาทั้งหมดนะครับ 9 สโมสร เทิร์นโปรครั้งแรกนะครับในปี 2011 โดยเล่นให้กับมหาวิทยาลัยแอริโซนาที่สหรัฐอเมริกาจนถึงปี 2015 ในปี 2015 ถึง 2016 นะครับออกไปเล่นที่อาเซอร์ไบจันโดยเล่นให้กับสโมสรอาเซเรบากู ในปี 2016 ถึง 2018 นะครับอยู่กับสโมสรฮวาซอง IBK Altos นะครับที่เกาหลีใต้ ในปี 2018 ถึง 2019 ครับอยู่กับสโมสร ปักกิ่ง BAIC Motor ประเทศจีนนะครับ ในปี 2019 ถึง 2020 และปี 2022 ถึง 2023 นะครับเล่นกับสโมสรเติร์กฮากาโยลาลี SK ของตุรกี ในปี 2023/2024 ถึง 2023/2024 อยู่กับสโมสรในอิตาลีนะครับ เรอาเล่มูตัวเฟเนคราคิเอรีนะครับ และในปี 2023/2024 ถึง 2023/2024 นะครับอยู่กับจาการ์ตาป๊อปซิเวอร์โพวันอินโดนีเซีย ปี 2024 ถึง 2025 ถึงปี 2024 ถึง 2025 นะครับอยู่กับสโมสรอัลรีดอันลิมิเต็ดโปรวอลเลย์บอลลีกและเลิฟฮุตตัน มาถึงหมายเลข 18 ครับเคทเบลตัวบิหลังนะครับเกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคมปี 1993 อายุ 31 ปีครับความสูง 190 เซนติเมตรน้ำหนัก 76 กิโลกรัมนะครับ สัญชาติสหรัฐอเมริกาจุดตบ 315 เซนติเมตรจุดบล็อกครับ 300 เซนติเมตร เล่นมาทั้งหมด 18 สโมสรนะครับ 39 ทัวร์นาเมนต์ เป็นคนถนัดขวานะครับ เทิร์นโปรนะครับเข้าสู่วงการวอลเลย์บอลอาชีพในปี 2011 อยู่กับทีมมหาวิทยาลัยเท็กซัสนะครับเคยเล่นให้กับลีกตุรกีอย่างกาลาตาซารา SDI ซิโกตาโบลูบาลิกเคซี BBSK และมานิสาอาเต SK นะครับลีกจีน 2 ทีมลีกเกาหลี 3 ทีมลีกเปอร์โตริโก ลีกอเมริกาลีกฟิลิปปินส์นะครับอย่างเกาหลีเคยไปเล่นให้กับอินชอนฮึงกุกไรพิงสไปเดอร์นะครับกิมชอนโคเรียเอ็กซ์เพรสเวย์ไฮพาร์ท GS คาวเทคโซนฟิลิปปินส์นะครับจะเป็นเชอรี่ทิโก้เซเว่นโปรคอสเวอร์ และก็เปตรอนเบลสไปเกอร์นะครับลีกจีนจะไปเล่นให้กับเฮอร์นานซินเวอร์พีเจียน และก็อีกหนึ่งทีมนะครับเจียงซี สร้างเหราอัลเฟยไม่ธรรมดาครับสำหรับหมายเลข 18 ตัวบีหลังนะครับแคทเบล มาถึงหมายเลข 99 ครับตัวตบหัวเสาจิโอวานาเดเจียนะครับเกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนมิถุนายนปี 1998 ครับอายุ 26 ปีเป็นชาวอเมริกานะครับความสูง 188 เซนติเมตรจุดตบ 305 เซนติเมตรครับจุดบล็อก 282 เซนติเมตรเล่นมาทั้งหมด 10 สโมสร 20 ทัวร์นาเมนต์นะครับลีกเกาหลีก็เคยไปอยู่นะครับไปเล่นกับเรดสปาร์คนะครับอิตาลีก็ไปนะครับอเมริกาก็ไป อินโดก็ไป มาถึงขุมกำลังคนต่อไปครับแคสบราวน์นะครับตัวนี้เป็นตำแหน่งบอลเร็วนะครับ middle blocker เกิดเมื่อวันที่ 17 เดือนตุลาคมปี 1996 นะครับอายุ 28 ปีเป็นคนอเมริกา ความสูง 193 เซนติเมตรนะครับ เล่นมาแล้วทั้งหมด 7 สโมสร 25 ทัวร์นาเมนต์นะครับ turn pro ในปี 2014 เคยเล่นนะครับในลีกของกรีซนะครับให้กับทีม AEK Athens ลีกฝรั่งเศสนะครับเบซิเย่วอลเล่ลีกยูเครนนะครับคีมิกยุสนี ลีกเยอรมันนะครับ USC มึนสเตอร์ และ ลีกของอเมริกานะครับเล่นให้กับโอร์แลนโดวาคิลี มาถึงคนต่อไปครับหมายเลข 8 ครับลินซี่แวนไว คนนี้เป็นตัวตบหัวเสานะครับเกิดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมปี 1997 นะครับอายุ 27 ปี เป็นคนอเมริกานะครับความสูง 191 เซนติเมตร จุดตบ 314 เซนติเมตร เล่นมาแล้ว 9 สโมสร 24 ทัวร์นาเมนต์นะครับ turn pro ในปี 2015-2016 กับมหาวิทยาลัยออริกอน ผลงานที่ผ่านมานะครับเคยไปเล่นในลีกฝรั่งเศส อยู่กับทีมสโมสรวอลเลย์บอลนันเตส ลีกฮังการีนะครับไปเล่นกับเบเกสบายเรอพับดา SE ลีกกรีซก็ไปนะครับอยู่กับ AEK Athens ลีกฟิลิปปินส์ก็มานะครับอยู่กับสโมสรเบโตเกสแองเจิลลีกเปอร์โตริโกก็ไปเล่นเคยร่วมงานกับเจเจนะครับในสโมสรซานดิเอโกโมโจก่อนที่จะย้ายมาโอร์แลนโดวาคิลีนะครับแล้วก็มาเล่นอยู่ที่ ลีกนี้นะครับอันลีดอันลิมิเต็ด หมายเลข 6 ครับอลิซาชัยเดชนะครับตำแหน่งเซตเตอร์เกิดเมื่อวันที่ 5 เดือน 4 ปี 1988 ครับอายุ 36 ปีเป็นคนอเมริกาครับความสูง 184 เซนติเมตรน้ำหนัก 72 กิโลกรัมจุดตบ 307 เซนติเมตรจุดบล็อกครับ 302 เซนติเมตร เล่นมาทั้งหมด 12 สโมสร 62 ทัวร์นาเมนต์ turn pro ในปี 2006 ปี 2007 นะครับกับเพนสเตทคนนี้นะครับดีกรีไม่ธรรมดาครับเล่นมาตั้งแต่ลีกบราซิลนะครับลีกโปแลนด์ลีกเปอร์โตริโกลีกอิตาลีลีกตุรกีลีกอเมริกานะครับปัจจุบันนะครับเล่นกับเวกัสทิวเป็นโค้ช U18 ของอเมริกาด้วยนะครับและก็เป็นโค้ชของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด มาถึงหมายเลข 77 ครับ เจเนซิส คอลโซ ตัวบีหลังนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปี 1992 อายุ 32 ปี สัญชาติเปอร์โตริโกนะครับ ความสูง 185 เซนติเมตร น้ำหนัก 74 กิโลกรัม จุดตบ 301 เซนนะครับ จุดบล็อก 296 เซนติเมตร เล่นมาทั้งหมด 8 สโมสร 40 ทัวร์นาเมนต์นะครับ เทิร์นโปรปี 2009 เล่นในลีกเปอร์โตริโก ตุรกี และอเมริกา หมายเลข 6 ครับ เอ็มคิราไว middle blocker นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 5 เดือนมกราคม ปี 1998 อายุ 26 ปีนะครับ สัญชาติอเมริกาความสูง 193 เซนติเมตร เล่นมาทั้งหมด 7 สโมสร 22 ทัวร์นาเมนต์ครับ เทิร์นโปรปี 2016 กับทีมมหาวิทยาลัยเจมส์เมดิสัน เคยเล่นในลีกฟินแลนด์ อิตาลี ลีกโรมาเนีย ในอเมริกานะครับ เล่นให้กับโอแลนโด วาคิลี ปัจจุบันนะครับ เป็นโค้ชให้กับมหาวิทยาลัยอเมริกัน หมายเลข 40 ครับ โมนาลิส เวเลส อากอสโต นะครับ ตำแหน่งริเบโรนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 11 เดือนมิถุนายน ปี 1993 นะครับ อายุ 31 ปี เป็นคนเปอร์โตริโกนะครับ ความสูง 178 เซนติเมตร น้ำหนัก 70 กิโลกรัม เล่นมาทั้งหมด 7 สโมสร 32 ทัวร์นาเมนต์นะครับ เทิร์นโปรปี 2010 กับสโมสรพิงคินเดอโคราซอนนะครับ เคยร่วมงานกับเจเจนุศราในซานดิเอโกโมโจ ผลงานที่ผ่านมานะครับ ไปเล่นในลีกเปอร์โตริโก ลีกอเมริกานะครับ กับซานดิเอโกโมโจ ปัจจุบันเล่นให้กับแอตแลนตาไวท์ ก็เป็นว่าทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมงานกับเจเจในวันนี้ล้วนเคยเป็นทั้งเพื่อนเก่าที่เคยเล่นร่วมทีม และเคยแข่งขันกันในสนามมาเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่ทำให้ทีมในครั้งนี้น่าติดตามอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงาน สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ